ตามหลักของวิชาโหงวเฮ้งนั้นนะครับนอกจากเราจะให้ความสำคัญกับ อวัยวะต่างๆบนใบหน้าซึ่งอ่านประกอบกันแล้วก็เป็นโหงวเฮ้งของบุคคลคนหนึ่งว่าดีหรือไม่ดีดีไปทางด้านไหนแล้ว นะครับไอ้ตำแหน่งอวัยวะต่างๆที่ผมพูดถึงเนี่ย ก็จะหมายถึง หูนะครับหูปากจมูกตาคิ้ว นะครับช่วงแก้มหน้าผากอะไรต่างๆนั้นมีความสำคัญตามหลักวิชาโหงวเฮ้งทั้งหมด และนอกจากอวัยวะตรงนี้แล้วนะครับยังมีนะตำแหน่งจุดอายุบนใบหน้าซึ่งจะอ่านได้ตั้งแต่ช่วงอายุ1ขวบไปจนถึง100ปี นะแล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องของจับซาเกงจับซาก็คือ13นะครับตำแหน่งด้านตรงจากด้านบนลงมาเนี่ยครับเนี่ย13ตำแหน่งตรงนี้ แล้วก็12วังบนใบหน้านั่นก็สำคัญมากๆทีเดียว มีอยู่ตำแหน่งหนึ่งนะครับที่ จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือปกติเวลามีแขกมาให้ผม อ่านโหงวเฮ้งนะครับที่สำนักงานของผมหรือมาขอคำปรึกษาเกี่ยวเรื่องของโหงวเฮ้งบนใบหน้าวันเดือนปีเกิดเนี่ย ผมมักจะดูตำแหน่งนี้ก่อนเป็นตำแหน่ง แรกๆเลยนั่นคือตำแหน่งหว่างคิ้ว นะครับตำแหน่งหว่างคิ้ว ในภาษาโหงวเฮ้งเขาเรียกตำแหน่งตรงนี้ว่า อิงตึง นะครับเป็นตำแหน่งตราประทับนะครับ ฟังผมพูดอีกครั้งนะครับอิงตึงเป็นตำแหน่งตราประทับ ตำแหน่งนี้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากผมถือว่าเป็นตำแหน่งแบบใจเสี่ยงเลยคือเป็นตำแหน่งที่บ่งบอกถึง ความสำเร็จความคิดอุปนิสัยวาสนาของแต่ละบุคคลได้อย่างดี ตำแหน่งอิงตึงนี้นั้น นะครับถ้าเป็นอายุจรมันจะอยู่ในช่วงอายุประมาณ28ปีแต่ตำแหน่งนี้นั้นให้ความสำคัญและก็รับผิดชอบชะตาชีวิตของเราไปตลอดชีวิต นั่นหมายความว่าใครที่มีตำแหน่งอิงตึงตรงนี้กว้างกำลังสวย นะครับประมาณ2นิ้วอย่างนี้นะครับถือว่าตำแหน่งนี้สมบูรณ์ตามหลักของวิชาโหงวเฮ้ง ถ้าใครตำแหน่งนี้แคบจนเกินไปคิ้วหว่างคิ้วชิดจนเกินไป ทำให้หว่างคิ้วตรงนี้มันดูแคบลง ไม่ค่อยดีหรอกครับนะครับแก่ตัวไปผมไม่เห็นใครสุขภาพดีสักคนหนึ่งถ้าหว่างคิ้วชิดๆแคบๆนะครับ ถ้าหว่างคิ้วกว้างโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นจะมีได้มากกว่าแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจกว้างมากกว่าคนที่มีหว่างคิ้วที่แคบ คนที่มีหว่างคิ้วที่แคบเป็นคนที่เครียดง่าย เป็นคนที่ ตื่นเต้น หรือมีเขาเรียกว่ามีความรู้สึก เครียดกับสิ่งรอบข้างได้ง่ายแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยปล่อยวาง ฉะนั้นคนที่มี character แบบนี้ นะครับก็สุขภาพก็จะไม่ค่อยดีก็ถูกแล้วผมเห็นหลายคนที่หว่างคิ้วชิดเนี่ยอายุ50กว่าๆไปแล้วสุขภาพโรยทุกคนคือปกติคนเราอายุมากขึ้นสุขภาพมันต้องโรยตามธรรมดาอยู่แล้ว แต่คนที่หว่างคิ้วแคบเนี่ยจะมี ความเป็นไปได้ในทางโหงวเฮ้งนะครับมากกว่าที่จะสุขภาพโรยมากกว่าคนที่มีหว่างคิ้วกว้าง แล้วคนที่มีหว่างคิ้วกว้างนั้นเวลาคิดอะไรมีโอกาสที่จะ ทำให้มันเป็นจริงได้ดีมากกว่าคนที่มีหว่างคิ้วชิดหรือมีหว่างคิ้วแคบ สุภาพสตรีนะครับ8ใน10คน ที่หว่างคิ้วชิดหรือแคบจนเกินไปมักจะเป็นม่าย จริงๆตามหลักโหงวเฮ้งเนี่ยซินแสหมิงจะดูตำแหน่งอื่นๆมาประกอบกันหลายๆตำแหน่งนะครับแต่ที่ให้ความสำคัญกับตำแหน่งนี้เพราะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ มีความ เขาเรียกว่า สำคัญมากๆเป็นอันดับต้นๆเลยตามหลักวิชาโหงวเฮ้งปกติเนี่ยซินแสหมิงเวลาดูโหงวเฮ้งใครก็ตาม สมมุติว่ามีแขกมาพบที่สำนักนะครับผมจะดูตั้งแต่เขาเดินเข้ามา มันมีอะไร บนใบหน้าบนร่างกายอ่ะที่บอกถึงวาสนาของคนคนหนึ่งได้อย่างดี นะครับบางคนจังหวะดวงจะตกดวงกำลังจะมีปัญหาในชีวิตเราเห็นลักษณะท่าทางการเดิน ก็บอกได้แล้วนะครับมันจะมีความ ซินแสจะดูออกอะนะครับมันจะมีความไม่ราบรื่น มันจะมีความไม่ smooth ขัดแย้งกับภาษากายของเขาแต่ดั้งเดิม หรือใครที่นะครับจังหวะชีวิตกำลังจะมีความสำเร็จรุ่งเรือง โงเห้งบนใบหน้าตำแหน่งอายุจรก็สามารถที่จะบอกได้อีกนะครับ ฉะนั้นอิ๊งตึ๊งตรงนี้มีความสำคัญมากใครที่รู้สึกว่าตัวเองหว่างคิ้วชิดจนเกินไป ซินแสหมิงอยากจะให้ไปถอนออกสักนิดหนึ่งนะ ให้มันมีความกว้างขึ้นแล้วคนที่หว่างคิ้วกว้างเนี่ย ไปไหนมักจะเป็นที่ต้อนรับนะครับใครเห็นใครก็อยากจะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับตำแหน่งหว่างคิ้วคือตรงนี้ นะครับอธิบายให้ฟังกันชัดๆจะได้ มองภาพแล้ว นะครับมันเห็นภาพชัดเจนหรือดูไปจนถึงเรื่องของ หว่างคิ้วตรงนี้นะครับดูตามภาพข้างบนจะมีภาพประกอบนะฮะจะเห็นได้ชัดเจนเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับไปก่อนสวัสดีครับ